สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้ว
สวัสดี ครับผมและก็อดัมตีสิบ
นะครับ ครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวเลยเพราะปกติไม่เคยแนะนำตัวในรายการนี้เลย
ได้ครับผม เอาสักครั้งเผื่อยังเผื่อยังไม่มีใครรู้จักเรา
ใช่ครับก็ฝากไว้ด้วยอดัมตีสิบ
นะครับ ครับผมผมบังซันของยี่สิบ
นะครับ ครับผมวันนี้เรามาที่จังหวัดราชบุรี
ครับผม
มาเยี่ยมฟาร์มนกหงส์หยก
ครับผม
เห็นบอกว่าในจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์นกสวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับผม
บางซันจะมาที่ไหนครับ
ก็ มีหลายๆที่นะครับก็
ยังไม่บอกใช่ไหม
บอกว่าจะจะบอกชื่อเลยมันมันเอาเก็บไว้ก่อนแต่
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแขกรับเชิญเราเป็นใคร
ใช่แต่ว่า อันดับต้นๆของราชบุรี
มาแน่นอนวันนี้แล้วเราเดินทางมาเนี่ยโอ้โหหลายคลิปเลย
ครับผม ใช่ครับ
ฝากติดกดไลค์และกดติดตามด้วยที่หงส์หยกแปดริ้วและช่องของอดัมตีสิบ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวผมจะมีสินค้าของผมมาใหม่นะเตรียมไว้เลยนะ
อืม
ยังไม่ยังไม่ได้บอกว่าอะไรแต่ว่าชื่อชื่อร้านค้าผมเปิดไว้ใน
เตรียม
Lazada แล้ว
อ๋อครับผม
ผมเปิดไว้ชื่อว่า Herb Hunter ถ้าใครอยากรู้ว่าอดัมมีสินค้าอะไรขายเนี่ย
ครับผม ติดตาม
กดเข้าไปที่ Herb Hunter ใน Lazada
ครับผม
สั่งซื้อโดยไม่ต้องดูว่าสินค้าใช้ทำอะไร
<laughs> สั่งซื้อสั่งซื้อก่อนเลยใช่ไหม
ไม่หมดเลยถือว่าช่วยช่วยสนับสนุนคลิปในการเดินทางมาราชบุรี
ครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปชมนกสวยงามกันเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มสุดหล่อนะครับคุณเนสนะครับหรือมีมีฉายาใน
อ่า
วงการไหม ส่วนมากคน
เขาเรียกกันเนสราชบุรีครับ
เนสราชบุรีครับผมอันนี้ก็
ใช่ครับผม
ต้องถามคุณเนสก่อนนะครับว่าหลักๆแล้วที่คุณเนสทำในนกหงส์หยกฮอลแลนด์ส่วนมากจะเน้นในเรื่องของ
ครับ
สีอะไรเอ่ย
อ่าผมจริงๆแล้วผมทำ ที ซี บี เป็นหลักครับ
ทำ ที ซี บี เป็นหลัก
ใช่ครับผม
อืมก็ที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้มีทำอยู่ทั้งหมดกี่คู่แล้วครับ
เอ่อถ้าเป็นนกแบบรวมๆก็ประมาณสักเจ็ดสิบคู่ครับผมแต่ว่าถ้า แยกเป็น ที ซี บี ก็รวมๆแล้วประมาณยี่สิบคู่ได้ครับ
อืมก็คือถ้าเป็นอ่าพวก
ครับผม
clear body
ใช่ครับเท็กซัสเคียวบอดี้ครับ
ก็ ก็ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบกว่าคู่
ใช่ครับผม
อ่าที่เหลือก็จะเป็นพวกอ่ามีน่าจะมี fallow นะ
มีครับผม
แล้วก็เป็นพวกสาย
สแปงเกิล
สายหวาน
ใช่ครับสายหวาน
อ่าส่วนมากสายหวานส่วนมากแล้วคนราชราชบุรีนี่จะชอบสายหวานๆหน่อยนะครับ
ครับ
หรือฟาร์มก่อนหน้านี้ที่เราไปมาก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกหน้า golden นะครับส่วนมากจะจะเน้นพวกหน้า
ครับผม
golden เน้นพวกสายหวานๆอันนี้ก็ต้องขอสอบถามความเป็นมาหน่อยว่าคุณเนสเนี่ยเริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ย
ครับ
มา มานานหรือยัง
เอ่อผมเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ประมาณสักปีกว่าได้แล้วครับคือแรงบันดาลใจผมคือผมเริ่มมาจากพี่แจ็ค เอ่อตองเจฟาร์มอะครับ
อ๋อครับผม
คือเขาเอ่อผมเห็นเขาว่านกเขาอะสีทำไมมันสวยแล้วมันแตกต่างจากที่อื่น
ครับ
ผมก็เลยเริ่มเลี้ยงครับแต่ว่าจริงก่อนหน้านั้นแล้วอะผมเคยเลี้ยงมาประมาณสักสามสี่ปีมาก่อนแล้วก็คือ ผมเลี้ยงโดยที่ไม่ไม่ได้รู้อะไรครับแล้วก็ไม่มีความรู้เลยครับ
อืม
ครับผม
ก็คือเลี้ยงเลี้ยงถ้า สามสิบปีที่ว่ามาก็นกก็จะอยู่ในราคาประมาณหลักร้อยนะ
ใช่ครับผมอยู่หลักร้อย
อ่าไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทหรือร้อยยี่สิบบาทก็จะอยู่ในราคาประมาณนั้นแล้ว
คือจริงๆแล้วผม คือมีอยู่แค่สองคนที่ผมปรึกษาก็คือพี่แจ็คกับผมแค่สองคนครับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็คือผมเริ่มจุดเริ่มต้นผมมีแค่สองคน
ครับผม
ครับผมในแบบผมก็เลยแบบปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงพัฒนาสีนก
ครับ
ให้มันแบบเออมากขึ้นแบบ
ครับผม
ให้เรารู้สึกว่าเออเรามองนกตัวเนี้ยคือสวยเลย
ครับผม
ครับผม
อืมอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็คือคุณแจ็คเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นของเราเลย
ใช่ครับผม
อ่าในการหันกลับมาเลี้ยงนกหงส์หยกไทยอีกครั้งหนึ่ง แล้วโดยส่วนมากแล้วนะครับพ่อแม่พันธุ์ที่นำเข้ามาพัฒนาเนี่ยส่วนมากแล้วเอามาจากไหน
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะนกอ่ะจุดเริ่มต้นของผมคือผมชอบในสีนก แค่บางบางจำพวกก่อน
ครับผม
แรกๆผมก็แบบจะหาซื้อมาบ้างหาเก็บบ้างครับแต่ว่า
ครับผม
ตอนนั้นน่ะณตอนนั้นคือยังไม่มีคนเล่นเลยครับนกหงส์หยก
ครับ
ไม่มีคนแล้วณ ตอนนั้นผมก็เลยแบบพยายามจะทำให้นกแบบเราอ่ะออกไปสู่โซเชียล
ครับผม
ก็คือเหมือนถ่ายรูปนกเพื่อแบบ ให้คนอื่นรู้อะครับว่าเออนกหงส์หยกไทยอ่ะมันไม่ได้มีแค่สีเขียวสีเดียว
อืม อืมครับผม
ครับ
อืมก็คือเหมือนกับเราก็อยากจะเอ่อเสนอ
ใช่ครับนำเสนอ
ให้คนอื่นได้เห็นว่าเออนกหงส์หยกเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเอ่อสามสี่ปีที่ผ่านมานะณปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาสีสันหลากหลายสีสันความสวยงามเนี่ยคือมันไม่ใช่จะมีแค่สีเขียวสีเหลือง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะโดยทั่วไปแล้วถ้าพูดถึงนกหงส์หยกเนี่ยคนก็จะมองภาพออกเพียงแค่สีเขียวกับสีเหลืองเท่านั้น
ใช่ครับผม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือมันมีการพัฒนาสีสัน
ใช่ครับ
หลากหลายขึ้นนะครับที่นี่ส่วนมากแล้วที่คุณเนทได้ทำก็จะเป็นจะเป็นพวก clear body นะครับ
ใช่ครับ
เป็นเป็นหลักนะครับก็เนื่องด้วยกับจากความชอบส่วนตัว
ใช่
อ่าเป็นความชอบส่วนตัวของของคุณเนสเองนะครับและในเรื่องของตลาดนะครับช่วงโควิด
ครับ
ที่ผ่านมามีผลกระทบอะไรบ้างไหม
เอ่อผมว่าจำนวนคนต้องการ ที ซี บี อ่ะมันมากกว่าจำนวนผลิต
ครับผม
แล้วคือคนอ่ะเขาต้องการจะหยิบหาวัตถุดิบที่ไปแต่งเติมให้มันดูแบบนกในบ้านเขามันสวยขึ้นหรือ
ครับ
ดูดีขึ้นแบบถ่ายรูปมาแล้วสวยเลยครับผมเขาก็เลย
ครับผม
ตามหา
ครับ
ที่อ่าบางฟาร์มบางแพท pattern เขาก็จะสวยเลยครับ
ครับผม
ก็คือเขาจะ ผู้คนก็เลยแบบพยายามจะหาในตลาดตรงเนี้ย Texas Clearbody เพื่อไปต่อสาย
ครับผม
ครับประมาณนั้นครับ
อืมณตอนเนี้ยนะครับ clear body ที่คุณเนททำไว้เนี่ย มีพอที่จะจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่สนใจไหม
เอ่อถ้ามีจำหน่ายแล้วอ่ะคือถ้านกแบบไม่ได้สเปคแบบที่ลูกค้า fix สเปคมาเลยอะก็คือแบบสเปคแบบสูงเลย
อ๋อ ครับผม
ผมก็จะพอมีจำหน่ายให้บ้างครับ
อ๋อก็คือถ้า clear body แบบไม่ได้เจาะจงในเรื่องของสเปคเนี่ยยังพอมีที่จะแบ่ง
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเจาะจงมาว่าต้องเป็นหน้า
ใช่
golden ลายต้องชัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าเจาะจงสเปคมาเนี่ยบางทีก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่ครับผม
ก็ต้องรอหน่อย ก็ต้องบอกว่า clear clear body นะปัจจุบันเนี้ก็คือเป็นนกที่ อ่า ยังอยู่ในกระแส
ใช่ครับผม
คนต้องการเนี่ยมากกว่าคนผลิต
ใช่ครับ
คนผลิตยังน้อย แต่ความต้องการในตลาดตอนนี้ยังเยอะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ไปดูกันนะครับว่า
ครับ
clear body ที่คุณได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะเด่นสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมลูกนกกัน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ได้รางวัลกันเนาะคุณเนทครับไหน
ครับผม
ครับ
อธิบายนิดนึงตัวที่ได้รางวัลจากงานฟิชวิลเลจคราวที่แล้ว
ครับผม
ตัวที่จีบสาวอยู่ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่เลยครับ
ตัวนี้ได้รางวัลอะไรมาครับ
เอ่อผมได้ที่หนึ่งของ Texas Gerbody ครับผม
โอ้ถือว่า
ก็คือตัวผู้
วันนี้ก็ยังมีความงามอยู่นะบางสันนะ
ยังยังสง่าอยู่ครับผม
อ่ายังสูงใหญ่ดูเท่ดูอะไรแล้วก็ดูแล้วมีโอกาสสร้างสายพันธุ์ที่ดีอีกหลายตัวเลยนะตอนนี้ป้อ
ต้องบอก ต้องบอกว่าตัวนี้มีเสน่ห์มีเสน่ห์
ป้อเก่งเลย ครับยังไงยังไง
ดูดูดูจากลักษณะแล้วเนี่ยโอ้โห
ขายบางสันเลย
โอ้พูดยังไงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แสดงว่าผมนี่มีเสน่ห์
ไม่ใช่ อ่ะตัวนี้ปกติเนี่ยที่ทำ clear body ลักษณะเนี้ยมีคนมาติดต่อเป็นลูกค้าเนี่ยเขาซื้อในราคาเท่าไหร่บ้างที่เน็ตขายอยู่ครับ
ครับ เอ่อถ้าเป็น clear body อ่าที่เป็นหน้า golden สี turquoise ก็คือ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นผมคือจะห้าพันห้าเลย
ห้าพันห้าคือห้าพันห้านี่เริ่มต้นแล้วมีแบบไปสุดที่เท่าไหร่สูงสุดมีมีไหม
ใช่ครับ ก็คือถ้าสูงสุดก็คืออ่าหกพันหกพันห้าใช่ใช่ครับก็มีคนซื้อ
หกพันก็ยังมีคนซื้ออยู่ ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เรามีจำนวนน้อยไม่น้อยอยากขายไม่อยากขายด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ต้องถามว่าไม่ไม่พอดีกว่าครับผลิตไม่พอเลย
ไม่ทันอยู่ดีแล้วเราใช้วิธีไหนจองคิวหรือว่า
ไม่ทันเลยครับ ผมจะจองคิวล่วงหน้าแล้วให้ลูกค้าบอกสเปค
อ๋อแล้วเราคัดให้เขาเพศผู้เพศเมียสีลายไหนราคาเท่าไหร่เรามีอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เหมือนเรามีตารางราคาอยู่
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือตัวที่เราพูดถึงอยู่ในวันนี้ก็คือตัวแรกอ่าลงมาจีบสาวข้างล่างแล้ว
ครับ
แต่ว่า clear body นี่คือเป็น ไฮไลท์ของบ้านนี้อยู่แล้วเขาจะทำเข้าไปในซ้อนนูใน
ใช่ครับผม
ทั้งสีและลายเนี่ย
ครับ
หลายหลาย mutation อ่ะตัวไหนที่เน็ตอยากจะพูดถึงในตลาดอีกครับตัวตัวเหลืองนี่ราคาแบบนี้เป็นยังไงบ้างตัวที่โชว์อยู่หน้ากล้องเนี่ย
อ่า อ่าตัวเหลืองเนี่ยถ้าเป็นตัวเมียครับก็เริ่มต้นที่สามพันเลย
สามพัน
ใช่ครับผมจะเป็นอยู่ในนกเหลืองจะอยู่ในซีรีส์
ครับ
green ครับ
ครับผม
ครับผม
สามพันแล้วไปสูงสุดที่ลายสูงสุดนี่คือมีคนให้ลายสีเหลืองแบบนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ก็คืออาสี่พันนะครับ
สี่พันสามถึงสี่พัน
สี่ใช่ครับสามถึงสี่พันเลยครับช่วงเรา
ครับในกลุ่มของ clear body นี่เน็ตว่าจะมีโอกาสที่จะ พัฒนา mutation หรือราคาอีกได้ไหม
ผมว่า
ในตลาด
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะการพัฒนา clear body อ่ะ เราทำนกให้มีอ่ะมันทำได้แต่เราทำนกให้นกให้แบบ
ครับ
pattern มันสวย
อ่า
pattern ความเสมอความเรื่องสีมันเนียนอ่ะ
ครับ
ผมว่ายังแบบยังผมยังผมยังต้องพัฒนาไปอีก
ยังต้องใช้เวลา ครับ
ครับ
คือในระหว่างพัฒนาเนี่ยก็ต้องมีแบ่งสายพันธุ์ออกไปบ้างแต่เราก็ยังมีเก็บตัวที่พัฒนาต่อยอดอย่าง
ใช่ครับผม
ในในมุมมองของเนสเนี่ยอยากให้
ใช่ครับ
clear body เนี่ยไป top สุด top form เนี่ยอยู่ประมาณสีอะไรแนวไหน
จริงๆแล้วผมในใจผมอ่ะผมอยากได้ตัวเหลืองตัวแบบเป็นสีเหลือง
อ่าเคลือบเคลือบทองเลย
ใช่ครับแล้วปีกก็คือมีทั้งม่วง
อ่า
turquoise
ครับ
แล้วก็อาจจะแบบติดแกมแบบออกฟ้าๆแบบคำคามสักอีกนิดหนึ่งครับโคบอลต์นะครับ
คือคือมีกลุ่ม series blue รวมอยู่ในนี้เป็นเหมือนกับสีรุ้งอยู่ในตัวเลย
ใช่ใช่อยู่ในตัวเดียวใช่ครับผม
อ่าแต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนั่น
อ่ามันก็
หรือว่ามีแล้ว
มันก็พอมีครับแต่ว่าต้องรอพัดขน
อ้าว อ๋อ
ถึงเราจะรู้ครับ
ถึงจะเห็นว่าจะเป็นอย่างที่เราวาดฝันไว้ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วตัวนี้คือตัวสุดของในสายของ clear body ที่วางไว้ถ้าถ้ามีตัวนั้นมาจริงขายราคาเท่าไหร่
ผมก็ขายราคาแค่ห้าพันห้าหกพันครับผมจะตั้งราคาแค่นี้
ไม่ไม่มากกว่านี้แล้ว
ใช่ครับผมผมจะรักษามาตรฐานในตัวผมใช่ครับผม
ของเรามาตลอดราคาประมาณนี้ก็คือในของฟอร์มของตัว clear body อ่ะมาดูของสีอื่นกันบ้างที่พัฒนาปัจจุบันนี้มาพวกหัวทองเป็นกลุ่ม rainbow พวก clear wing นี้นะครับเป็นไงบ้างกว่าจะได้แนวนี้คือนี่คือเราไม่ได้มีนกนอกเข้ามาใช่ไหม
ครับผม ไม่มีเลยครับผม
เราเราพัฒนา mutation กับความรู้ที่เรามี
ใช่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 ครับผม
อ่าใช้เวลานานไหมกว่าจะได้สีแบบนี้
ถ้าถามว่าการพัฒนา clear wing อ่ะ
ครับ
มันพัฒนายากอยู่แล้วเพราะว่านก clear wing อ่ะ
อ่ะ
มันเป็นแบบอ่า
บางตัวติด split dilute มาหรือว่ายังไง
ใช่มันติดมันติด dilute
อ่าครับ
แล้วก็มันติดแบบ เอฟ บี จี มาคือการที่จะแกะแกะลายมันออกมาให้มัน
อ่า เป็น clear
เป็น clear wing แบบแท้อะ
มันจริงๆอาจจะแกะไม่หมดแต่ว่ามันจะลดจำนวนปริมาณลงไปเรื่อยๆในแต่ละชั้นก็ได้
มันใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
เราก็ต้องเอา clear wing ตีล้างไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
อันนี้นานนะกว่าจะได้สีแบบนี้อย่างที่เราใส่นี่เป็นม่วงด้วยนี่ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผม
เป็นม่วงเหมือนกับม่วง rainbow เลย
ผมว่า rainbow ทำไม่ยากแต่การที่
ครับ
เราจะทำให้มันแบบความเสมอของตัวความเสมอของปีกอ่ะมันยากครับ
ครับ อ๋อทำให้มันมีระดับมีความนุ่มนวลเหมือนแบบโทนสีไล่เป็น
เพราะว่า ใช่ใช่ครับผม ความบะความ balance ครับเพราะว่า
อ่า
ผมลองสังเกตแล้วนกในนกม่วงอ่ะ
ครับ
คือถ้า clear wing มันแบบลงไปกินไม่เยอะติดความ opaline เยอะมันจะกลายเป็น
ครับ
เอฟ บี จี หรือว่า dark rainbow ทันที
อ๋อ
ใช่นกม่วงจะทำยากที่สุดครับในในในชั้นแบบ clear wing
แต่เราก็ยังดูแล้วเหมือนกับเตรียมวัตถุดิบไว้เนี่ยก็คือกำลังจะพัฒนาให้มันได้สวยที่สุดออกมาใช่ไหมเป้าหมายหลักของเรา
ใช่ครับ ผมพยายามจะทำให้มันแบบให้สีตัวเขาแบบเข้มขึ้นแล้วความแบบความเนียนของตัวความเนียนของสีอ่ะให้มันรวมกันแล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อม
อ๋อนี่ครับความงามตามสายตาของผู้เพาะเลี้ยงแต่ละคนไม่จินตนาการไม่เหมือนกันแต่ของเรามีเป้าหมายแล้วแต่ถ้าราคาที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมีแบ่งออกในราคาเท่าไหร่กันบ้างพวกเรนโบว์สีประมาณเนี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ ถ้า rainbow แบ่งออกผมก็ขายไม่ไม่เกินสามพันนะครับผมขายแค่สองพันห้าอะไรประมาณนั้นใช่ครับไม่เกินครับ
สองพันห้าสามพันประมาณนั้นครับผม ตอนนี้ทำทันอยู่วะสีพวกนี้
ทำทันไหมมัน นก mutation มันจะยากตรงที่ว่าเราไม่สามารถ fix เขาได้เลยว่า
มีแน่นอนไหม
ออก ถูกต้องครับ
เมื่อไหร่อะไรงี้มันต้องรอเวลา
ถูกต้องครับ
เพราะนั้นอาจจะไม่ได้รับจองมากรอให้มีของแล้วค่อยบอกกัน
ใช่ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับส่วนมากพวก clear wing ผมก็จะอ่าโพสต์ขายโพสต์มากกว่าครับแล้วมีคนทัก
คือเรามีของแล้วเราค่อยโพสต์เอา
ใช่ใช่ครับผมจะไม่ไม่ไม่รับจอง
อ่า แล้วมีตัวไหนอีกที่คุณเนสอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ในเรื่องของการพัฒนาหรือความยากลำบากในการที่แบบกว่าจะได้ตัวเนี้ยมันทำมานานนะ มีตัว
อ่าตัวลูกของตัวที่ได้แชมป์อะครับตัวที่อยู่อ่าซ้ายบนคือนกตัวนี้คือเป็นนกที่ทำยากมากครับเพราะ
ครับ ครับ อ่า ยังไงเอ่ย ตัวที่เกาะ
ใช่ครับผม
บนเลยสุดเลยครับอ๋อ
คือปกติแล้วความเป็น clear body อ่ะมันจะ
ครับ
pattern เขาจะไม่ได้แบบไม่ได้เป๊ะครับเขาจะมีช่องว่างระหว่าง
คือความสม่ำเสมอของ marking ใช่ไหมคือมันเรียงไม่สม่ำเสมอกันเท่าไหร่แต่ตัวนี้ถือว่า
ระหว่างริ้วใช่ความสม่ำเสมอใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
marking เป็นระเบียบ
ถูกต้องครับ
เป็นลายหยาบที่มีระเบียบว่างั้นเถอะอ่า
ใช่ครับผมก็
ก็คือตัวตัวนี้นะครับ
คือผมการกว่าจะทำนกตัวนี้ได้คือมันมันต้องบีบคือผมต้องเรียกว่าผมเข้าคู่อ่ะกว่าจะถูกอะครับมันมันยากมากเลยครับกว่า
ครับ คือถ้าเรารู้จัก clear body ในบางสันในอดีตนะในอดีตหรือเราไป
ครับผม
search หาภาพเก่าๆของในเว็บไซต์ต่างๆของต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นสีเหลืองกับขาวเป็นหลัก
อาใช่ครับผม
มันไม่ค่อยติดสีเท่าไหร่แต่วันนี้บ้านเรา
ครับผม มีการพัฒนา
เออทำให้อยู่ใน mutation ต่างๆ หลายลายทั้ง wing ทั้ง clear wing ทั้ง normal ทั้งลายหยาบ
ครับผม
แล้วมีติดสี อย่างว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าแจ่มเลยนะ เราก็อยากเห็นคนไทยพัฒนา
ครับผม
mutation แบบเนี้ยออกไปอีกนะ น่าจะมีนะ น่าจะมีเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบผมว่ามีหลายบ้านแล้ว
แต่การทำ clear body จะยากตรงที่ว่าคือเราทำยังไงให้สีตัวเขาเสมอกันเลยคือ
อ่า
อืม
คือปกติแล้วความเป็น clear body อะสีตัวเขาจะขึ้นขึ้นขึ้นมาครึ่งตัวครับก็คือขึ้นมาครึ่งน่องอะครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
เราทำยังไงให้สีตัวเขาแบบเกลี้ยงแล้วมีสีแค่ที่หลัง
เต็ม
อืม
อ๋อ
คือมันเป็นความยาก
จะล้างสีข้างข้างล่างออกไป ให้เป็นครีม
ใช่ครับผม
เป็นเป็นเหลืองทอง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืม อันนี้ก็ต้องมาลองติดตามกันต่อ
ครับผม
นะครับ แล้วของคุณเนทนี่เริ่มต้นมาจนถึงวันนี้มาสร้างโรงเรือนใหม่เนี่ยเจอปัญหาอะไรของการเลี้ยงนกหงส์หยกบ้างครับเนี่ย
ครับ ปัญหาของการเลี้ยงนกก็คืออ่าพ่อแม่ไม่ป้อนแหละหนึ่งอย่างก็คือการ
แก้เป็นไง เราแก้ไง ถ้าพ่อแม่ไม่ป้อน
ก็คือผมอาศัยป้อนเสริมเอาก็คือเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นเลยครับ
อ่าวิเคราะห์ ลองวิเคราะห์เล่นๆ ทำไมพ่อแม่ไม่ป้อนบ้าง
ครับ
มีความรู้สึกยังไงได้บ้าง
ด้วยสภาพอากาศพ่อแม่ระแวง
อ่า ครับ
แล้วก็กรงข้างๆอาจจะมีผลกรงข้างๆเขาอาจจะแบบมาเหมือนแบบมาคอยมาคอยแบบคอยใช่มาคอยเลาะครับเขา
อ๋อ มาคอยแอบส่อง
อ๋อ
จะไม่ป้อนลูกครับ
อ๋อแล้วเราแก้ไงตอนนี้
ถ้าผมจะจะสังเกตกรงข้างๆก่อนว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงถ้าเขาจะเลาะพยายามจะโจมตีอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
ผมก็จะใช้การฟิวเจอร์บอร์ดกั้น
เอาฟิวเจอร์บอร์ดกั้นระหว่าง
อืม
ใช่ครับผม
กรงเลยอันนี้ก็จะลดปัญหาระหว่างคู่กรณีสองกรงได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า และ พ่อแม่ป้อนลักษณะที่ร้อนดูดูออกไหมมันจะมีอาการยังไงบ้าง
ถ้าร้อนอ่ะแม่เขาจะไม่เข้ารังเลยครับ
มีอาการหอบไหม
หอบครับก็คือหายใจแบบ
อ่าหอบหายใจเร็วรัวๆอ่าอันนี้ก็ต้องสังเกตแล้วเราแก้ไงถ้าเป็นอย่างนี้ก็ควักลูกมาเลย
ใช่รัวๆครับ ใช่ครับผม ก็คือถ้าอย่างนั้นผมจะใช้การเปิดรังแล้วก็
อ๋อเปิดเหมือนแม่เลี้ยงต่าย
ใช่ครับ ใช่ครับจะจะเปิดรัง
คือระบายอากาศให้เขาหน่อย
ใช่ครับ
ครับ อ่า อันนี้คือปัญหาที่เราเจอแต่เราก็ค่อยๆแก้เรื่อยๆศึกษากันไปเพราะนั้นเนี่ยมือใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าเลี้ยงอย่างเดียวนะต้องดูแลแล้วก็พฤสังเกตพฤติกรรมแต่ละคู่แต่ละตัวนะเขามีความแตกต่างกันแล้วก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับ
คือถ้าเราเป็น breeder ที่ดีเราต้องคอยแก้ปัญหาแต่ละจุดแต่ละเวลา
ใช่ครับผม
อ่ามีอะไรครับที่เจอ
แล้วก็การจิกลูก อันนี้คือปัญหาหลักๆเลยที่คน
อืม
แบบว่าทำไมเจอบ่อยไหมผมจะ
เจอบ่อยเหรอ
ไม่ค่อยเจอปัญหานี้เลย
หมายถึงว่า เพื่อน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 ๆมาทักเราบ่อยเรื่องจิกลูกหรือยังไงหรือว่า
อ่ามีคนทักมาสอบถามผมว่าทำไมพ่อแม่ถึงจิกลูกผมก็เลยสอบถามเขากลับว่า
อ่า
คือเราได้ไปรบกวนเขาไหม
อ่าครับ
คือเราจับลูกเขาออกมาไหมเพราะ
เปิดรังเขาบ่อยไหมอะไรอย่างนี้อ่าแล้ว
ใช่ครับเพราะ พ่อแม่บางตัวเขาจะไม่ชอบเลย
ใช่ใช่เออ
เขาจะไม่ชอบเลยกับการรบกวนเขา
อ๋อเราก็แนะนำเขาไปแล้วบางทีบางทีแก้หายไหม
ใช่ครับก็แนะนำ หายไหมหายนะครับแล้วก็บางทีเขาก็เหมือนแบบเขาก็ทักมาแบบ
อ่า
หายแล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะจับดูลูกเขาไม่ได้เลย
อื
แต่เขาก็จะทักมา
อ๋อ
ม
หาผมว่าเออหายแล้วนะครับ
ใช่คืออันนี้ก็คือเราก็ต้องหาวิธีแก้บางทีมันต้องมีหลายวิธีนะแต่วิธีสุดท้ายจริงๆอ่ะถ้าแก้แล้วไม่ได้เนี่ยโดยเฉพาะตัวเมียเนี่ยบางทีก็จำต้องจำใจแบ่งออกไปก่อนให้อยู่ในตลาดที่แบบว่าเขาไม่ได้ไปขยายพันธุ์อ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อืม
คือเขาไปตลาดล่างที่เขาไปซื้อเลี้ยงอาจจะเลี้ยงตัวเดียวอะไรเงี้ยซึ่งมันมันไม่จำเป็นต้องไปไปป้อน
ใช่
ครับผม
นกละ บางทีมันจะต้องจำเป็นเพราะบางทีความเรื่องอารมณ์ความเกรี้ยวกราดหรือจิกลูกที่แบบว่าเป็นนิสัยเนี่ยบางทีมันถ่ายทอดทางยีนได้อีก
ใช่ใช่ครับใช่
มันจะเป็นที่ลูกหลานมันจะทำให้บ้านเราถูกจิกกันอีกแต่ถ้า เกิดจากสิ่งเร้าหรือสิ่งรบกวนเนี่ยบางทีอาจจะแก้ไขได้
พอแก้ไขได้ครับผม
หรือบางทีอ่ะเจตนาของพ่อแม่ไม่ตั้งใจจะฆ่าลูกหรอก
อืม
แต่บางทีลูกมันตกราง
ใช่ครับ
จากที่สูงเนี่ยเขาอยากจะช่วยดันขึ้นไปมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะไม่ได้บอกเฮ้ยเองกลับขึ้นไปเออเขาก็พยายามบางทีจิกจนรำคาญเครียดเพราะว่าระหว่างที่กำลังจะช่วยลูกข้างล่างให้กลับขึ้นไปเนี่ยเขาห่วงจะไปป้อนลูกที่อยู่ในรังด้วยไง
ครับผม ใช่ครับ อ๋อครับผม
ใช่ครับ
อาการเครียด
ครับผม
มันมีมันก็เลย เอาละไม่ขึ้นทีติดจนตัวเล็กเพราะว่าโดนตีก็ร้องข้างบนก็ร้องเป็นเราเป็นแม่ดูแลไม่ไหว
ข้างล่างใช่ๆอาครับผม
ก็อาจจะมีอาการแบบนี้ก็ต้องแก้ให้ถูก
แล้วก็ แล้วก็มีปัญหาหนึ่งที่จิกลูกนกก็คือ
นะครับ
ลูกนกมันในรังอ่ะคือถ้าเกินห้าตัวแล้วอ่ะคือแม่เขาป้อนไม่ทันอ่ะ
ครับ อ่า
แล้วตัวหัวคอกอะเขาพยายามจะขออาหารตลอดเลย
อ่าเขาร้องเรียก
เรียกร้องเรียกขอ
อ๋อ
อ่า
อาหารตลอดเลย
ครับ
แล้วแม่เขาเกิดความเครียดคือเขาจะป้อนตัวใน
อา
อ่าป้อนไม่ได้
ๆ ๆ
แต่คือ
ที
ไม่ได้ป้อนตัวในสักที
อื ม
อ่าแก้ยังไง
เขาจะ แก้ยังไงคือตัวหัวคอกอ่ะคือต้องล้วงไปฝากที่ลูกเสมอกันเลย
อ๋อ
สายสายใกล้กัน
ไซส์ใกล้กันเลยครับ
อ๋อนี่ก็คือแก้อีกทางหนึ่งก็คือเอาตัวหัว
แต่เรา ก็ต้อง ครับต้องสังเกตพฤติกรรมที่เราไป
อ่า
ฝากด้วยแต่ส่วนผมอะคือ ผมจะทำนกมือปืนไว้
อ่า
เพื่อไว้แก้ปัญหาตรงนี้เลย
หน่วยปืนคือเป็นนก normal ที่แบบว่า เราเอาตัวตัวลูกหรือตัวไข่มาฝากครับถ้าเรา
ใช่ใช่ครับผม
ใช้ตัวไหนใช้ตัวตัวเป็นฟักแล้ว
อ่า จริงๆแล้วอ่ะผมจะ การที่ผมทำ clear body อ่ะผมไม่อยากให้พ่อแม่เขาโทรม
คือต้องเลี้ยงลูกเอง
อืม
ต้องใช่การเลี้ยงลูกเองอ่ะพ่อแม่เขาจะโทรมโทรมนะครับคือสามข้อผมว่าโทรมแล้วแต่ผมกลายใช้อาคารใช้แบบแบบสลับไข่กันเลย
ครับ มือ อ๋อก็คือให้ให้มือปืนเลี้ยงไปตั้งแต่ไข่เลย
ใช่ครับผมเลี้ยงตั้งแต่ไข่เลยครับ
ครับ พ่อแม่ก็จะได้ไม่ต้อง เลี้ยงเองก็สามารถที่จะ
ครับผม ให้ผลผลิตได้ต่อเนื่องไม่
ต่อเนื่องอ่า
ใช่ครับต่อเนื่อง
โทรม
ครับผมก็คือเป็นโรงงานผลิตไป
ใช่ครับ
ครับผม
นะแบ่งหน้าที่กันไอ้นี่ก็เลี้ยงไปครับอ่ะในฐานะที่เราก็ของเรานี่เลี้ยงเลี้ยงไม่นานใช่ป่ะสองสาม
ไม่ไม่นานครับประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆถือว่าวันนี้ โอเคไหมกับตลาดนกหยกบ้านเรา
ผมว่า คนไทยอะเก่งนะครับเก่งเรื่องการทำนก
ครับ ครับผม
การเราจะทำยังไงให้เหมือนแบบนกมันแบบขยับขึ้นไปจนแบบเทียบเท่า ผมว่าคนไทยอะตอนเนี้ยเก่งเทียบเท่ากับคนต่างชาติแล้ว
เออ
เพราะว่าคนไทยอะเหมือนรู้ครับรู้ว่าการเราจะเอาอะไรมาเสริมกับอะไร
ครับ
เราขาดตรงไหนเราก็เอามาเติม
เออ
ใช่ครับจนตอนนี้ตลาดนกหงส์หยกคือแบบบูมมากครับ
ตรง คือคนไทยเริ่มมีความรู้มากขึ้นพอมีความรู้เนี่ยเริ่มแยกคู่แล้วพัฒนาสายพันธุ์เริ่มใส่ห่วงขานู่นนี่นั่นเพื่อที่จะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เช็คประวัติต้นตระกูลหรือว่าเช็คสายเลือดเอามาต่อสายหรือพัฒนาในอนาคตได้ดีกว่าสมัยก่อน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งราคานกหงส์หยกในสมัยก่อนนี่เป็นนกหงส์หยกอาภัพเลย
ครับผม
นกพลูผู้อาภัพเลี้ยงทุกบ้านตั้งแต่เด็กตั้งแต่รุ่นคุณปู่แต่ราคาเท่าเดิมตลอดชีวิตที่เลี้ยงมาแต่วัน
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับ
นี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่หรอกครับมัน
ราคามันไม่มีเราคิดว่าราคาจะกลับไปเหมือนเดิมอีกไหมต่ำเตี้ยเลี่ยดินอีกไหม
ผมว่านกหงส์หยกอะณปัจจุบันอะไม่มีโอกาสเลยครับเพราะว่าผมว่า
ครับ มันถูกแบ่งแยกเป็นชั้นๆตามสีแล้วใช่ไหม
คือ มันมีนกคู่หนึ่งอะผมไปลงในเพจต่างประเทศ
ครับผม
แล้วคือคนต่างประเทศอะทักผมมาเยอะมากเขาต้องการนกคู่นี้
แบบนี้เลย
อืม
แบบนี้เลย
ให้ราคาไหมมีพูดราคาไหม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ fix ราคาให้ผมเลยคือ
อยากขายเท่าไหร่เนี่ยเขาอาจจะซื้อเลย
ให้ผมเสนอ ถูกต้องครับ
โอ้โหเป็นตัวไหนตัวไหนเป็นสีอะไร
เขาอยากได้ ก็คือเป็นพ่อนกกับลูกนกเลยครับ
แบบนี้เลย
อ๋อ
ใช่ครับเขาเอาคู่นี้เลย
โอ้โหตัวท็อปของบ้านอันนี้คือตัวพระเอก
ครับผม ใช่ครับ
อย่าว่าแต่คนไทยชื่นชมต่างชาติก็ชื่น
ต่างประเทศครับผม
ก็ชื่นชมแล้วนะครับ ครับอย่างคุณเนสนี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเรามันปัง
ครับผม
วันนี้แก๊งเรามันปังมีสมาชิกที่ อยู่ร่วมกันกี่คนแล้วครับ
เอ่อเจ็ดถึงแปดคนครับ
เจ็ดถึงแปดคน
ใช่ครับ
มีใครกันบ้างเนี่ยวันนี้เราก็ไปเกือบครบแล้วนะตอนนี้มีใครบ้างคุณเนสไหนไล่ให้ฟังนิดนึงว่าทีมแก๊งเรามันปังมีใครบ้าง
เอ่อ มีพี่ต่ายสายหวาน
อันนี้หัวหน้าแก๊ง
มีครับมีพี่ดอน
นี่ อ่าดอนนั่งเล่น
ใช่ครับมีพี่แจ็ค
ครับ
อ่าแจ็คแฟนฉันไม่ใช่แจ็คตองเจอ่า
แล้วก็
แจ็คตองเจ
แล้วก็มีพี่โดครับพี่โด
อ่า
พี่โด
ดีเทีย
โดโพธารามครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็มีพี่ไอซ์
อ่าไอไอนี่อยู่ยังไม่ได้ไปเพราะอยู่แถวในกรุงเทพ
อืม
ใช่ครับผม
แอลไอสวนหลวง
อ๋อ ครับ อ๋อ ไอสวนหลวงอา
บูติกไอบูติกอ่า
ๆไอสวนหลวง รเก้า
อ่าแล้วก็มีพี่เล้งครับ
อ่าคุณเล้งคุณเล้งนกลอยฟ้าเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ไปมันไม่ทันเอออ่ะ
อืม
แล้วก็มีอาร์ม
อาร์มไหนอาร์มไหน
อาร์มอาร์มเนี่ยครับอาร์มอาร์มบังกะโดครับ
อ๋ออาร์ม
ใช่ครับผม
อาร์มราชบุรีพี่เรียกอาร์มราชบุรี
ใช่ใช่
อาร์ม
โอเค
อาร์มราชบุรีแล้วก็มี
ราชบุรี
ประมาณนี้
มีผมครับ
ตอนเน็ต
อ๋อ
ประมาณ
อ๋อตอนนี้คือแก๊งเรามันปัง ก็คือตอนนี้พัฒนานกรองานประกวดอยู่ในกลุ่มเนี้ย
ครับผม ใช่ ครับ
ตอนแรกเราแพลนไว้ว่าจะจัดมิถุนายนหงส์หยกแปดริ้วจะมาจัดให้
แต่ก็ต้อง
แต่ก็ติดโควิด
ครับผม
อ๋อ แล้วก็
แล้วพูด
ครับมีคนหนึ่งก็คือพี่โจ้ก็คืออันนั้นพี่โจ้เขาเข้ามาทีหลังแต่ว่าเขาก็อ่าพยายามจะเรียนรู้
อ่า
อ๋อ
ครับก็กลุ่มผม
อันนี้จะเห็นอีกชัดเห็นชัดอีกทีเนี่ยเดี๋ยวเรามีกิจกรรมร่วมกันไม่อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คงจะได้เห็นทีมชุดครบเซตอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประกวดหรือกิจกรรม
อา
meeting
ครับผม
ครับผม
อาจจะมีขึ้นในอนาคตเดี๋ยวทีมแก๊งเราไปก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีสมาชิกใกล้เคียงกับหงส์หยกแปดริ้ว
ครับผม
อันนี้คือยึดฝั่งตะวันตกแต่ผมก็เชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีหลายทีมนะเกิดขึ้นมาก็รวมตัวกันแล้วมาสนุกแข่งขันกันเชื่อว่าตลาดนกหงส์หยกน่าจะสนุกแน่นอนถามนิดนึงในเรื่องของการประกวดเนี่ยมีการเตรียมตัวอะไรไหมตอนที่ไปล่ารางวัล
อาเกิดขึ้นครับผม ครับผม
การเตรียมตัวนกอะมันมันสำคัญมากเลยครับก็คือ
ครับผม
นกอย่างแรกเลยคือเราถ้าเป็นนกตัวเมียเราไม่สามารถที่จะเอาเขาออกไปจากรังแล้วก็ ไปประกวดได้เลยคือนก
อ่า
นกอะเราต้องชำไว้ก่อนเลยคือตัวเมีย
ต้อง
คืออันเนี้ย
อืม
ซ้อมหน่อย
คือยากใช่ครับ
แยกไว้อ่า
แล้วปกตินกตัวเมียเขาจะไม่ได้ยืนสวย
ครับ
อืม
เขาจะไม่ได้ยืนสวยเหมือนนกตัวผู้
อ่าเรามีเทคนิคไหมมีเทคนิคที่จะทำให้เขายืนสวย
มีเทคนิคไหม ผมว่านกอะตัวเมียถ้าจะยืนสวยมันอยู่ที่สาย
อ๋อ
มันอยู่ที่กรรมพันธุ์
ของเรานี่ยืนแบบแอดเลยนะแต่ละตัวที่โชว์นะยืนเท่เลยนะเขาจะยืนแบบโดดเด่นทำให้กรรมการเหลียวอ่ะ
อ้อ ครับผม
มันจะเป็น
คือนี่เราคัดมาเลย
ใช่มันมันต้องคัดครับเพราะว่า บางตัวนกเราเห็นว่าสวยแล้วภายนอกอะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วแพทรวมๆแล้วอะเขาอาจจะใช่เขาอาจจะไม่มีเสน่ห์ดึงดูด
ยังไม่มีเสน่ห์ อ๋ออันนี้คือ character ในการที่เราจะสร้างนกในสนามประกวดของเราคือคือเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าสายเน็ต
ใช่ครับผม
อืม
ของเรานี่ปกตินี่มีคนเรียกเราว่าฉายากันว่าอะไรครับปัจจุบันนี้
ฉายาถ้าฉายาตัวผมเองเขาก็เรียกว่าอ่า เอ็น เอส Farm ปกติครับแต่ผมจะไม่มีฉายาแบบทางการใช่ครับผม
เอ็น เอส Farm อ๋อคือเราใช้ชื่อฟาร์มเป็นหลัก
ใช่ครับผม
ครับผมตรงนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่ของ โพธาราม
ใช่โพธาราม
โพธาราม
อ๋อเดี๋ยวถ้าใครมาซื้อนกของคุณเนสแล้วบอกว่า
ครับ
ขอซื้อนกเนสโพธารามเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวคุณเนสเขาจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแปลว่าดูจากคลิปเราแน่นอน <laughs> นะครับเพราะเขาไม่มีฉายานี้ไง
อ๋อ ครับผม
นะครับอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เลี้ยงนกหงส์หยกอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ
เอ่อสำหรับมือใหม่นะครับการเลี้ยงนกเลี้ยงนกหงส์หยกคือไม่ยาก
ครับ
แต่ก็ไม่ง่ายมันอยู่ที่ความใส่ใจ มันอยู่ที่ว่าเรา เราจะทำอะไรแล้วเราหาตัวตนของเราให้เจอคือสิ่งที่เราชอบอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นแล้วสิ่งที่คนอื่นชอบอาจจะไม่ได้เหมือนกับเราเราต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไร
ครับ ครับ ผมคืออะไรบอกว่าถ้าบางทีแถวแทรกนี่คือบางทีเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ต้องเลี้ยงหลายสีหลายสายพันธุ์หลายลาย
ใช่ครับผม
เอาแค่ชอบที่หลักๆเราก็สามารถสร้างแบรนด์ได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับอ่าแล้วต่อด้วยไงครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเรา
การการถ้าเราจะสร้างการแบบมีจุดยืนคือเราต้องหาแบบ หาทางเราให้เจอแล้วเราหาจุดยืนของเรา
ครับ
ว่า คนอย่างคนเห็นนกเราปุ๊บแล้วเขาหน้าเราลอยมาเลยอ่ะก็คือมัน
อ่า
อืม
คือภาพจำ
เป็นแบรนด์เราเลย
ครับผม
ใช่มันเป็นแบบ
วันนี้วันนี้ภาพจำของคนทั่วไปมองเน็ตว่าต้องเป็น สีอะไร ในความรู้สึกของเรา
ก็ ถ้าถามว่า ถ้าสำหรับผมเลยก็คือคนอาจจะเห็นหน้าผมใน clear body เลย
Clear body ถ้า
อืม
ใช่ครับ
นึกถึง clear body
ต้องนึกถึงเนส
เน็ตโพธาราม
โพธาราม
ถ้านึกถึงเนสโพธาราม นึกถึงอดัมตีสิบแล้วบางซันด้วยแล้วกัน
ครับผม
อ่าแล้วลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะถ้ามาซื้อจริงๆ แต่ตอนนี้ของของหมดแล้ว
ผม
อ่าแล้วมีอะไรจะฝากเพิ่มอีก
ก็ฝากเพิ่มเลยก็แบบเหมือนเป็นกำลังใจให้คนแบบกำลังที่จะแบบท้อหรือว่าไม่ไม่มีกำลังใจจะทำนกต่อ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะแบบด้วยสาเหตุที่ว่ามือใหม่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าใช่ไม่มีความรู้เบื้องต้นเลย
ยังไม่มีความรู้ ยังไงอ่ะเราจะจะช่วยเขายังไงได้บ้าง
ช่วยยังไงได้บ้างคือจริง ๆ แล้วอ่ะมันต้องมี guideline ก่อนอย่างแรกเลย guideline มันเกิดมาจากคนรอบข้าง
ครับ
ครับผม
อ่า
กับคนที่มีความรู้เบื้องต้นแล้ว
ครับ
คือเราสามารถจะแบบถ้าคนมีความรู้เบื้องต้นแล้ว คือเขาสามารถจะกระจายได้กระจายความรู้ได้ก็คือบอกสิ่งที่คนอื่นยังไม่รู้ได้
ครับ ยุคนี้ไม่ได้ห่วงกันเนาะยุคนี้หาข้อมูลได้เยอะเนาะเพราะนั้นอยากให้คนที่เป็นมือใหม่อย่าไปอย่าไปคิดว่าเราไม่รู้แล้วเราไม่กล้าถามอย่าไปอาย
ใช่ไม่ห่วงแล้วครับใช่ครับมัน ใช่ครับผม
ครับผม
เน็ตก็อะไรบอกว่าถามได้เลย
คือแต่ถ้าเป็นแก๊งผมอ่ะแก๊งเรามันปังอ่ะถามเข้ามาคือจะได้ความรู้แล้วก็ได้สิ่งที่เราถามเลย คือผมสามารถจะบอกได้ก็คือคนในกลุ่มผม
ในสิ่งประสบการณ์ของพวกเรา
ใช่ครับ
ของเน็ตเนี่ยก็จะถนัด clear body คนอื่นของแม่เลี้ยงต่างก็จะม่วง spangle อะไรอันสายหวาน
สายหวาน ครับผม
ของคุณแจ็คก็จะมีทั้ง recessive ทั้งก็คือแต่ละคนจะมี character ของสีนกที่เราพัฒนาแตกต่างกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ทำให้กลุ่มเราเนี่ยมีความรู้หลากหลายสีในการพัฒนา
ใช่ใช่แล้วเราก็มาแชร์กัน
อ่าช่วยกัน
ครับผม
ความรู้มาแชร์
แล้วก็บอกต่อให้กับเพื่อนๆ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้ตลาดนกหงส์หยกในกลุ่มไลน์เนี่ยเป็นไงบ้างครับดีไหม
โอ้กลุ่มสำหรับกลุ่มพี่อดำนี่คือผมลงขายแป๊บเดียวครับคือคนให้ความสนใจเยอะมากคือลงขายสักห้านาทีก็คือปิดแล้วครับคนทักมาแบบทักเยอะจริงครับเร็วมากครับ
เร็วมาก ฝากเชิญชวนคนเข้ากลุ่มไลน์หน่อย
ได้ครับกลุ่มกลุ่มไลน์พี่อดำนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าเฟซผมเลย
ครับ
ก็คือหน้าเฟซผมเนี่ยคือคนสามารถจะแบบคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปกดเข้ากลุ่มในกลุ่มไลน์ได้เลยครับ
อืม ครับผม
ครับผม
ครับนอกจากเป็นแหล่งที่ตลาดรวมการซื้อขายแล้วมันสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็
แลกเปลี่ยนความรู้
เสริมสร้างประสบการณ์ความ
ใช่
ครับผม
รู้ได้อีกนะ
ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะ อ่า มาเยี่ยมชมอุดหนุน อ่า ให้คุณเนทได้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
อ่าช่องทางการติดต่อผมนะครับก็เฟซผมก็เนทอดิพงศ์หรือถ้าจะติดต่อเบอร์ผมโดยตรงก็คือศูนย์เก้าห้าเก้าสี่สองเก้าศูนย์เก้าห้าครับผมหรือ
ครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนกตัวจริงเลยก็ติดต่อผ่านเฟซผมเลยแล้วก็เข้ามาดูนกที่ฟาร์มผมได้เลยครับ
สอบถามเพื่อนๆแทนนิดนึงเพราะใน YouTube เวลาเราลงไปเนี่ยเขาจะหาเบอร์หานั่นไม่เจอเขาอยากจะได้ที่อยู่เลยแบบปักหมุดที่บ้านเลขที่อะไรตรงนี้บอกนิดนึงครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ๋อเจ็ดเสมียนซอยสิบครับก็คือเจอเลยครับเจ็ดเสมียนซอยสิบก็คือเจอบ้านผมเลยครับ
ครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่สนใจนกสวยงามบ้านคุณเนทก็ติดต่อมาทางช่องทางนี้ได้เลย
ครับผม ครับผม
ครับอ่าตรงนี้ถือว่าเราได้ชมนกสวยๆในราชบุรีเกือบหมดแล้วแต่กี้พูดถึงคุณเล้งนี่แบบโอ้โห
ครับผม
อ่า
พลาดอีกแล้วไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน วันนี้ไม่ทัน
เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าเดี๋ยวพรุ่งไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวบางซันกับครูจ๊ากมาถ่ายต่อนะค้างที่นี่แล้วมาถ่ายคุณเล้งนกลอยฟ้า
ครับผม
โอเคนะ ครูจ๊ากโอเคเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางทีม
คุณ
แก๊งเรามันปังแล้วก็คุณเนสที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแบ่งปันความรู้ดีๆ
แก๊งเรามันปังแล้วก็คุณเนสครับผม
แล้วก็ชมนกสวยๆ
ครับผม
ที่เพื่อนๆหลายคนยังไม่เคยสัมผัสเห็นแบบชิดใกล้
ครับ
ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ